สวัสดีครับ ผม bomzaghi4 นะครับ เรามาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL ซีซั่นที่ สี่สิบสอง นะครับ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น full สโมสรกันต่อเลยนะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยก็แข่งก่อนเพื่อนนะฮะ ตอนนี้มาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูคู่นี้ครับผมเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับจะเล่นโดยคุณจอมนะครับ พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นโดยคุณต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ในแมตช์แรกกันก่อนนะครับ แมตช์แรกเนี่ยเล่นที่บ้านคุณจอมก่อนนะครับ บ้านบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ บาเยิร์นก็บุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดสีแดงนะครับ เพียงแค่จังหวะต้นเกมครับเคลียร์บอลแล้วนับบี้ครับเสียบอลให้กับป็อกบาฮะก่อนที่จะเป็นเอดิสันคาวานี่นะครับแทงมาให้กับมาซิยาวแล้ววิ่งฉีกวิ่งพลิ้วเป็นพระเอกเลยฮะทุกคนแตะหลบมา สองสาม คนแล้วหวดด้วยซ้ายครับ คือนำไปก่อนเลยนะครับแมนยูจากช่วงต้นเกมเท่านั้นครับ นาทีที่ สิบแปด ครับบาเยิร์นได้ลูกเตะมุมครับเป็นซาเน่โยนเข้าไปแล้วเลวานโขกลงพื้นครับตีเสมอฮะ ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับคิมมิกครับเปิดยัดมาให้กับเลวานพลิกได้ตวัดมาให้กับมูลเลอร์แต่ว่าวาบินสก้าดักได้มูลเลอร์ไปดักกลับนะฮะแล้วเป็นเลวานเนี่ยยิงสองจังหวะติดบล็อกหมดเลยนะครับแล้วบอลไปเข้าทางโทมัสมูลเลอร์ครับซ้ำดาบที่สามเข้าไปฮะนาทีหกสิบสี่ครับบาเยิร์นได้ลูกเตะมุมนะครับซาเน่เปิดด้วยซ้ายเข้าไปนะฮะจังหวะเคลียร์ของบูโน่ ฟาร์นันเดสครับจับบอลได้แต่ว่าโดนคิมมิกขโมยมาแล้วซัดด้วยขวาครับเป็นประตูชัยชนะครับแมตช์แรกบาเยิร์นชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปชมนัดที่สองครับกลับไปเล่นที่บ้านแมนยูครับไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับ ผมต่อเฮลนะครับ ลงแข่งขันเป็นครั้งแรกครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจอมครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่งแมนยูของคุณต่อครับมากับแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ของโซชาครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเคอาร์คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับวิกเตอร์เลนเดเลฟนะครับแบ็กซ้ายอเล็กเตเลสครับแบ็กขวาอารอนวันบิซาก้าแผงมิดฟิลด์เนี่ยก็ส่งเฟสพอลบ็อกบาและก็ดอนนี่ฟานเดเบกนะครับลงเป็นตัวจริงนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกแน่นอนครับเป็นบูโน่ ฟาร์นันเดสครับคู่ศูนย์หน้าก็เป็นหมายเลขเก้าหมายเลขสิบครับมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็อองซินี่มาซิยาวครับส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกของคุณจอมครับมากับแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาเนลไนเออร์นะฮะคู่เซนแบ็กใช้เป็นดาบิดเอลบาครับยืนคู่กับเชโลมโบเต็งครับแบ็กซ้ายอัลมอนโซเดวิสครับแบ็กขวาแบงจาแมงปาวาคิมมิกนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายลอลซาเน่ครับฝั่งขวาคิงซิตี้โคมองนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกซัตนาบี้คู่ศูนย์หน้านะครับตั้งเป็นโทมัสมูลเลอร์ยืนเป็นกองหน้าตัวต่ำ เอส เอส นะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็แน่นอนครับเป็นโรเบิร์ตโดบิดอฟสกี้ครับ เอาละครับแมตช์ที่สองนี้งานยากจะอยู่ฝั่งแมนยูนะครับคุณต่อจะต้องชนะสามลูกขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับเกมเริ่มครับทางฝั่งแมนยูเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะฮะจังหวะแรกกรีนวูดหลุดมาแล้วแล้วจิ้มลูกนี้อ้าวได้มาหนึ่งลูกจากต้นเกมเลยครับ จากเมสันกรีนวูดนะครับโอ้โหจากกราฟิกเราเห็นเป็นมาซิยายืนคู่กับแรดฟอร์ดแต่ว่าเดี๋ยวลงสนามจริงเนี่ยใช้เป็นกรีนวูดนะฮะดูครับ แต่โอ้โหแทงหลุดเลยครับอาราบาไม่ทันฮะ จังหวะเล่นเร็วจากการเขี่ยบอลนะฮะก็ได้ทั้งจังหวะโยนยาวหรือว่าทำชิ่งซิกแซกแบบนี้ครับแล้วก็แทงทะลุช่องมาครับ โอ้โหสวยงามครับ ได้ไวแบบนี้กำลังใจมาแน่นอนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเอาละฮะได้มาหนึ่งลูกนะครับยังเหลืออีกสองลูกสำหรับฝั่งแมนยูนะฮะ คุณจอมจะทำยังไงครับโดนไวแบบนี้ฮะแต่ก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้เลวานจ่ายติดนะฮะเอาละครับเป็นบอลของแมนยูอีกครั้งหนึ่งครับกรีนวูดไหลมาให้กับมาซิยาวหลุดอีกแล้วครับแบบนี้ลูกที่สองจะมาหรือเปล่าครับซัดด้วยซ้ายโอ้โห ยังติดเซฟนอยเออร์ครับนอยเออร์ยังไม่ยอมลูกที่สองครับดูโอ้แทงแล้วหลุดครั้งที่สองติดเลยฮะเป็นมาซิยาวครับมุมมันไม่มีแล้วนะฮะต้องตัดสินใจยิงนะครับเพราะว่าคนจ่ายกรีนวูดเนี่ยก็อยู่หลังเลยครับ ไม่มีใครมาช่วยเติมนะฮะโอ้โหไม่โดนปัดด้วยครับไม่โดนนอยเออร์ครับเหมือนจะยิงออกไปเองนะฮะทุกคน ไม่ได้เตะมุมครับแมนยู ดาวิดอาราบาครับพาบอลขึ้นมาเองเลย นาบี้ครับต้องลงมารับบอลนะครับแล้วก็แทงยาวๆไปให้กับเลวานดอฟสกี้ครับ มุลเลอร์เล่นกันสองคนนะครับรอจังหวะชิง one two อยู่ครับดูแม็กควายกับลีเดเลฟครับไม่ขึ้นฮะ <laughs> แล้วดักได้สวยครับแฮร์รี่แม็กควาย แม่ต้องชมจังหวะเกมรับของคุณต่อด้วยนะครับถ้าเข้าพูดเมื่อไรโดนชิง one two แทงหลุดแน่นอนครับ เก็บบอลได้แล้วครับบาเยิร์นทำเกมลุกต่อครับมุลเลอร์ เลวานดอฟสกี้มุลเลอร์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วรอจังหวะเลวานพลิกแล้วจริงติดบล็อก แม็กควายอีกครั้งหนึ่งครับยังไม่ยอมง่ายๆครับแม็กควายทำหน้าที่เกมรับได้ดีครับสิบห้านาทีผ่านมาครับแม็กโทมิเน่ แม็กโทมิเน่มองซ้ายมองขวาครับเลือกมาที่มาซิยากีนวูดแล้วจะคืนให้กับเฟอร์นันเดสครับแต่ว่าไม่ถึงไปฉกมาได้ครับกีนวูดบูโน่เฟอร์นันเดสปั๊มเดวิสสไลด์แต่ว่าไม่ได้บอลนะฮะแล้วบูโน่เฟอร์นันเดสฉีกไปแล้วจ่ายมาให้กับกรีนวูดคืนมาที่บูโน่เฟอร์นันเดสครับเปิดเข้าไปแล้วของลูกเดียวโอ้โห ทำเกมลุกดุดันทีเดียวครับแมนยูจังหวะนี้ ได้มาแล้วครับลูกที่สองโอ้โห โอ้แบบนี้ก็เข้าทางฮะแม่ดูครับสวยฮะทำชิ่งมาแล้วโอ้โห มีโบเต็งนะครับพยายามที่จะกระโดดตีลังกา <laughs> เคลียร์บอลนะครับ acrobatic เคลียร์นะฮะเป็น skill เคลียร์บอลของกองหลังครับแต่ว่าไม่โดนบอลดูครับโอ้โหฟาดปลายคางมาสียาวเต็มๆนะ <laughs> โอ้ยเอาละครับแมนยู ความหวังกลับมาแล้วครับแบบนี้เนี่ยสกอร์เท่ากัน สามสาม นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าออกมาผลแบบนี้เนี่ยแมนยูจะเข้ารอบนะครับเพราะว่าไปได้ away goal มาหนึ่งลูกในบ้านคุณจอมนะฮะแม่ชนะ สองศูนย์ เนี่ยจะเข้ารอบนะครับแต่ถ้าเกิดโดนยิงหนึ่งลูกนะก็ต้องยิงคืนอีกสองลูกนะครับถึงจะเข้ารอบนะครับสำหรับแมนยูโอ้โหแล้วคุณจอมถอดบัวเต็งออกไปเลยนะครับจากจังหวะเมื่อกี้โมโหบัวเต็งโอ้โหส่งซูเล่ลงมาแล้วนะครับในช่วง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นครับ บาเยิร์นทำเกมลุกขึ้นมาครับเลวานแทงมาให้กับมูลเลอร์จับนิดนึงเข้าขากันดีเหลือเกินครับตอนนี้แฮร์รี่แม็กควายกับดิเดเลฟ โอ้โห ยังไม่ยอมให้เจาะง่ายๆครับแมนยูลุคชอครับเติมขึ้นมาอาซิยาพลิกไหลมาให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับเบียดกับอาราบาครับโดนอาราบาเหลี่ยมดีกว่าแล้วก็แย่งบอลกลับไปครับทำเกมลุกขึ้นมาใหม่ครับคุณจอม มาตรงกลางครับคิมิก แม็กทูมิเน่ก็ตามติดนาบี้อยู่นะตอนนี้นาบี้ได้บอลครับฝากไว้ที่มูลเลอร์แล้วนาบี้วิ่งนำทางไปครับนาบี้เลวานดอฟสกี้ครับนาบี้ได้ยิงติดบล็อกลินเลิฟอีกแล้วครับไม่ยอมให้ยิงง่ายๆวันนี้โอ้เล่นสุดยอดครับในช่วงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับเซนเตอร์แบ็กของแมนยูอ้าวอย่าชมครับแบบนี้เลวานจับแล้วซัดเข้ามา ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห โอ้ยพลาดครับกองกลางของแมนยูครับโดนดักไปแล้วบอลไปเข้าทางเลวานดอฟสกี้ครับโอ้โหซ้ายซ้ายขวานะครับดิเลเลิฟกับแม็กควายแล้ว เด เค อาร์ ก็บินไปแล้วนะแต่ว่าบอลมันไม่เข้ากรอบครับแม่คุณจอมยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับ สกอร์ยังอยู่ที่ สามสาม นะครับสกอร์รวมตอนนี้เนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบนี้คุณคุณต่อได้เปรียบอยู่นะครับนัดแรกไปได้ away goal มาหนึ่งลูกนะครับ แมนยูมาอีกแล้วครับชิงวันทูมาซิยาวิ่งเบียดกับ ปาวามเสร็จปาวาครับเหลี่ยมดีกว่าแหมถ้าไหลต่อไหลแบบนี้เนี่ยสู้เซนเตอร์แบ็กลำบากนะครับ ซาเน่ มูลเลอร์มูลเลอร์พลิกแล้วก็นับบี้จะจิ้มต่อไว้ให้กับเลวานก็ไม่ถึงครับ ย้อนกลับไปที่ เด เค อาร์ ครับมาขึ้นทางด้านขวาครับวามิซาก้า วานเดบิก วานเดบิกรอเพื่อนฮะยัดไปให้กับกรีนวูดครับแล้วขอบอลคืนครับวานเดบิกเบิร์นเข้าไปด้านในครับบูโน่ เฟร์นันเดสจะ ไหลคืนให้กับวานเดเบกครับแต่ว่าไม่ได้ครับเหลี่ยมไม่ดีเป็นบอลของบาเยิร์นจะได้สวนบ้างนะครับ มูลเลอร์สวนแต่ว่ามีแค่ สองสาม คนนะครับแผนนี้มูลเลอร์แทงจะยัดไปให้กับเลวานเอ้าปล่อยบอลไหลครับจับบอลมาอยู่ <laughs> ตะคุบลมครับ เด เค อาร์ แหมไม่ให้เสียกันครับยังดีที่ไม่มีผู้เล่นของบาเยิร์นอยู่ตรงนั้นนะครับหมดเวลาครึ่งแรกครับมาถึงตรงนี้คุณต่อทำได้ดีครับสองประตูต่อศูนย์โดยเฉพาะแนวรับนะฮะโอ้โห สุดแกร่งทีเดียวครับในช่วงครึ่งแรกนะครับระหว่างลินเดเลิฟกับแม็กควายครับยังไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นนะฮะ แม่แล้วต้องชมกองหน้าของคุณต่อด้วยนะครับการจบสกอร์ได้ไปก่อนสองลูกครับตอนนี้สถานการณ์ไม่เข้าใครออกใครแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ แต่ว่าเกมยังไม่จบครับต้องมาชมกันอีกสี่สิบห้านาทีครับที่สำคัญแมนยูต้องไม่เสียประตูนะฮะถ้าเสียประตูต้อง แหมมันถ้าเสียประตูต้องยิงอีกสองลูกอะแล้วมาครับดาบี้หวดเลยเข้าไปเลยครับโอ้โห อย่าพูดแบบนั้นครับพูดแล้วเสียประตูไปเลยครับซาดาบี้ยิงประตูตีไข่แตกให้กับบาเยิร์นมิวนิกครับ แล้วเป็นประตูที่สำคัญเพราะว่าเป็น away goal ฮะ โอ้โหจากจังหวะเคลียร์บอลอีกแล้วครับ ต้องระวังให้ดีครับจังหวะเคลียร์บอลจ่ายซิกแซกไปแล้วซานาบี้ครับ ชมแม็กควายอยู่ดีๆนะฮะ ลินเลิฟวิ่งตามไม่ทันครับ แหมคุณต่อไม่ได้บังคับกองหลังวิ่งตามมานะฮะดูครับแทงมาแล้วหลุดเลยครับโอ้โหสไลด์ไม่ทันครับแฮร์รี่แม็กควาย ได้ประตูแบบนี้เนี่ยเป็น away goal ของคุณจอมเช่นกันนะฮะ คุณต่อต้องยิงอีกหนึ่งลูกเป็นอย่างน้อยเพื่อตีเสมอนะครับถ้าชนะต้องยิงอีกสองลูกนะฮะ โอ้โหเวลายังมีอีกเยอะครับยังมีโอกาสสำหรับทั้งสองฝั่งนะครับ ตัดเกมได้อีกแล้วครับบาเยิร์นนาบี้มาที่เลวานดอฟสกี้ครับ คืนมาที่นาบี้ครับด้านขวามีเติมครับโคมองแต่ว่าเลือกตัดเข้าไปด้านในฉลับนิดนึงครับไม่ถึงเลวานเอาละฮะแมนยูเก็บได้ครับกรีนวูดแม็กโทมิเนจ่ายพลาดครับโอ้โหเป็นโอกาสของบาเยิร์นแล้วครับเลวานดอฟสกี้เล่นกับนาบี้ครับนาบี้โดนเบียดอยู่ เอ้ายังไม่ฉกมาได้ครับนาบี้มาให้กับเลวานไม่ได้ครับแม็กควาไม่ยอมอย่าขวางสิครับ <laughs> ขวางกันเองครับตอนนี้กรีนวูดจิ้มมาให้กับมาซิยาวจะส่วนบ้างแล้วครับฝากไว้หน่อยครับบูโน่เฟร์นันเดสด้านขวามีเติมแต่ว่าเลือกมาด้านในครับเมสันกรีนวูด speed เข้าไปด้านในยังไงอาราบาโอ้ยเป็นเดวิสนะครับแย่งกันไปได้โอ้โหเหนื่อยเหลือเกินครับคู่นี้เล่นกันไวเหลือเกินครับจากรับเป็นลุกเนี่ยชั่วพริบตาเดียวครับแล้วมาลุกอีกแล้วครับบาเยิร์นนับปี้เลวานดอฟสกี้ครับด้านซ้ายมีซาเน่เติมขึ้นมาวานบิซาก้าขวางไว้ก่อนนะไม่ยอมฮะโอ้ยเหลือครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้กลับกลายเป็นคุณต่อที่ต้องยิงเพิ่มนะครับ บอลมาอยู่ที่เฟส เฟสบูโน่เฟร์นันเดสครับถีบไปด้านซ้ายบาซิยาวคือไปที่บูโน่เฟร์นันเดสจะคืนให้กับมาซิยาวครับติดเป่ามาครับโดนดักอยู่แล้วนะครับ เหมือนไม่วิ่งตามบอลนะครับมาซิยาว บาเยิร์นได้ทำเกมลุกขึ้นมาครับบูลเลอร์ เลวานดอฟสกี้ครับนาปี้แหมสามประสานบาเยิร์นติดลินเดเลิฟครับแหม ถ้าไม่นับลูกที่เสียประตูเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีนะฮะยังแทบไม่มีความผิดพลาดเลยครับลินเดเลิฟกับแม็กควาย มาซิยาวครับรอด้านซ้ายเติมฮะเติมมาครับเฟสไม่ค่อยเติมเท่าไหร่แต่ก็เติมมานะครับไปดวลกับปาวาเปิดล้มตัวกวาดบอลและบอลฉลับปาวาออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของแมนยูครับ โอ้ เหลือเวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับต้องหยุดเกมแล้วครับ ปรับทับกันบ้างนะครับในช่วงยี่สิบนาทีสุดท้าย ทางฝั่งของโอ้โหบาเยิร์นมิวนิก ของคุณจอมนะฮะตอนนี้นอยเออร์เนี่ยหัวตกนะครับ <laughs> แต่ไม่มีทางเลือกนะครับยังไงก็ต้องเอาลงเป็นตัวจริงนะครับช่วงนี้นอยเออร์ฟอร์มไม่ดีนะฮะในเกมนะครับ แหม เอาละครับ คุณจอมถอดโทมัสมูลเลอร์ออกไปนะครับส่งลีออนกอเลสกาลงมานะฮะเดี๋ยวต้องดูฝั่งแมนยูครับโอ้โหนั่นแหละครับส่งมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดลงมาได้เตะมุมเลยนะครับลินการ์ดเปิดเข้าไปด้านในแม็กควายได้โขกแล้วเอ้าบอลมันไม่ฉลับฟานเบกแล้วโอ้โหเกือบจะกลายเป็นดีครับอย่างดีที่นอยเออร์บินเซฟสวยครับแม่เกือบจะได้ประตูเหมือนกันนะครับแมนยูไต่บุกต่อครับเฟสยัดไปให้กับลินการ์ดครับตวัดมาให้กับแรดฟอร์ดแล้วตวัดเข้าไปด้านในครับกรีนวูดไม่ถึงครับติดอาราบา ขี่ออกมาครับเข้าทางกอเลสกา ติดฉลับลุกชอนิดนึงครับบอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของบาเยิร์นมิวนิก แม่เวลาก็ใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้แมนยูต้องขออีกหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอนะครับ บอลมาอยู่ที่นาปี้ครับแทงยัดยาวๆไปให้กับเลวานจับบอลแรกสวยแล้วซัดลูกนี้แม่ ไม่เข้ากรอบครับห่างไกลความจริง โอ้โห จะได้อีกประตูหนึ่งฝังเลยนะครับบาเยิร์นดูฮะจับบอลแรกดีครับจับแล้วหลบแม็กควายได้เลยนะฮะซัดด้วยขวาครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับต้องรีบยิงนะครับเพราะข้างหน้าก็มีเดนเลิฟด้วย เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วความกดดันก็อยู่ฝั่งคุณต่อแล้วครับแบบนี้ต้องการอีกหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอนะครับ ทำเกมลุกขึ้นมาใหม่ครับเฟส มาด้านซ้ายครับลุคชอโอ้โหจะแตะอ้อมกอเลสกาครับติดหน้าแข้งกอเลสกาแล้วเป็นบอลบุกของบาเยิร์นด้วยฮะนับบี้ครับได้รับฝากจากกอเลสกากอเลสกาเบิร์นไปให้กับเลวานครับตวัดมาที่โคมองครับมีพื้นที่ซัดเข้าไปเลยโอ้ยติดเซฟเดเคอาร์แม่ถ้าได้อีกลูกหนึ่งเนี่ยน่าจะฝังเลยนะครับบาเยิร์น แม่ดูครับส่งคืนมาแบบไม่มองครับเลวาน แล้วเป็นคิงส์ลีย์โคมองครับได้หวดเต็มข้อแบบนี้ครับติดเซฟของ เต เค อาร์ ครับ ยังเป็นลูกเตะมุมของบาเยิร์นมิวนิกครับ ช่วงท้ายเกมนะฮะที่สำคัญต้องไม่เสียเพิ่มครับเดลอยซาเน่ครับเปิดลูกสูตรเข้าไปครับแบงจะแมงปาว่าเปิดด้วยขวาหยอดเข้าไปแล้วไม่ถึงเลวานครับแม่มันฉลับนิดตึงหรือเปล่าครับเอาละครับแมนยูโอ้ยบอลไปไม่ถึงกรีนวูดครับบาเยิร์นได้บุกต่อฮะโอ้โหแบบนี้ก็เข้าทางบาเยิร์นนะครับเดวิส ย้อนกลับมาที่คิมมิกครับเอาเอาละฮะเป็นบอลของแมนยูบ้างนะครับเป็นโอกาสสุดท้ายแบบนี้ต้องเน้นๆนะโอ้ยวันเบกตัดคืนให้กับกรีนวูดก็ติดเดวิสครับยังห้อยอยู่นะครับโอ้โห แล้วบอลเป็นของบาเยิร์นครับทดเวลาสองนาทีครับเอา ไปปั๊มมาได้ครับวามิซาก้าแล้วลินกาดจ่ายให้กับวันเบกแล้วโอ้โหโดนประกบสองคนแล้วบอลออกข้างหมดเวลาไปเลยครับทุกคน ทำได้แค่ สองหนึ่ง สำหรับนัดที่สองฝั่งคุณต่อนะครับโอ้โหสุดท้ายเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับสกอร์รวมชนะสี่ประตูต่อสามนะครับคุณจอมก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับโอ้โหบาเยิร์นมิวนิก รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับไปเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ